ได้ของมาเมื่อไหรเราจะได้ลองว่ามันเป็นยังไงเงี้ยบุลามากินปุ๊บรู้สึกดีประทับใจที่ใส่ซองแรกจากไฟเบอร์กินเหมือนขึ้นสวรรค์นนะอ่ะเพราะตกนรกมานานมันแย่ปวดหัวมึนงงพเพราะระบบกับไยเราไม่ดีเป็นลิสิดดวงเรื่องลิสิดวงนะ่ะมันเล่ายาวเล่าไม่ได้ห้านาะทีมันไม่จบมันต้องไปขีดตูดให้ตูดระเบิดหลายรอบอะเอาคิดดูสิแล้วตูดถูกอะไรได้ที่ไหนมันเจ็บนะมันอักเสบนะ เนื้ออ่อนๆนะเอาเข็มไปจิ้มมันเจ็บไหมล่ะฉีดยาเข้าไปปวดอีกอะแล้วมันต้องรอให้เน่าอีกเจ็ดวันน่ะกว่าจะทํางานได้น่ะต้องสองสามอาทิตย์น่ะแล้วมันหายไปนะระเบิดเจ็บมันหายเจ็บแล้วมันวิทยุดวงโผล่มาใหม่เพราะเรายังใช้พฤติกรรมเดิมๆระบบขับถ่ายเราไม่ดีพี่กระตูดระเบิดแล้วระเบิดอีกคิดดูตั้งแต่ลูกพอเออกมาสามสิบปีอะสองสามเดือนูุู๊ระเบิดตูดอีกแล้วระเบิดตูดอีกแล้วแล้วก็นึกถึงมะเร็งเวลาตะคริวไม่ออกอะแล้วเลือดมันไหลอ่ะ ลิสตีดวงคือมันเป็นมะเร็งหรือเปล่าเลือดออกตูดเนี่ยเลือดมะเร็งหรือเปล่าไปหาหมอหมอบอกไม่ใช่มะเร็งนะแต่ก็ใหญ่เป็นนี้ประจำเพราะถ้ามะเร็งเนี่ยเลือดมันจะสีดำแล้วก็โลง่งแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงกับตัวเองกินยาระบายก็ไม่อยากกินเคยกินแล้วปวดบิดปวด,ปวด,ปวดทรมานแย่มากแล้วก็กลัวเคยด้วยแต่ถ้าพูดแล้วของมันขึ้นเหนะ็นไหมทีนี้ก็ก็เลยรู้สึกว่าเราลกินอันนี้ปุ๊บมันล่องตอนเช้ามันถ่ายปุ๊บ โลงแล้วแปลกมากเป็นคนนอนไม่หลับปกติเนี่ยนอนห้าทุ่มเช่นคืนตีหนึ่นอนหลับตื่นมานะเหมือนคนชึมเศร้าตื่นมาสามโมงเช้าไม่รีนเรี่ยวไม่มีแรงหัวเข่าก็ไม่ดีมึนงง,งยกแขนก็จะไม่ขึ้นอดไปในเนื้อบกเลยเพราะลมในตัวเราเยอะในท้องเราเต็มไงเจ็บเอวเจ็บหลัง